พี่เทน พี่เป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อเปล่าค่ะไม่ได้เป็นอะไรเลยเป็นไงล่ะพี่นวดดีไหม
<laughs> ดีมากเลยค่ะ
ชอบไปพี่นวดใช่ไหมล่ะ
ชอบสุดๆไปเลย
เออ มะนาวพี่ว่าหนูไปอาบน้ำก่อนดีกว่าไหม
ฮะ อาบน้ำเนี่ยนะ
อ่ะก็ใช่ไงหนูยังไม่ได้อาบน้ำเลยไม่ใช่เหรอคะ
ทำไมพี่เทนถึงไล่หนูไปอาบน้ำอ่ะ หรือว่า หนูตัวเหม็นเหรอคะ
เออเปล่าพี่แค่เห็นว่าช่วงนี้เนี่ยหนูไม่ได้ทำสปาผิวเลยและอีกอย่างวันนี้ก็วันหยุดด้วยนะ
อืม จริงด้วยอ่ะ
เห็นไหมล่ะพี่ว่าหนูเนี่ยควรใช้เวลาช่วงวันหยุดเนี้ยไปแช่น้ำนมไปจุดเทียนหอมหรือว่าไปนวดผ่อนคลายสักชั่วโมงดีกว่าไหม
ถือว่าเป็นความคิดที่ดีมากเลยค่ะ หืมพี่เทน พี่เทนน่ารักกับหนูที่สุดเลยอ่ะ เป็นห่วงหนูตลอดเลย
ก็พี่มีหนูแค่คนเดียวอ่ะไม่ห่วงได้ไงเรา
งั้นโอเค เดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อนดีกว่า ห้ามดื้อนะ
ครับ อยากได้พี่ตั้งแต่แรกเนี่ย ทำไมไม่บอกล่ะคะ
ตอนแรกอะหนูก็กลัวว่าคุณเทนอะจะไม่ได้คิดแบบเดียวกับหนู แต่ตอนเนี้ยหนูจะขยับคุณเทนให้เพลียเลย
โอ้โห มีอุปกรณ์ซะด้วยโอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยอาย เจ็บแต่ว่าพี่ชอบ โอ้ยมาเลยค่ะ1 ชั่วโมงเนี้ยเป็นของหนูคนเดียวแล้วค่ะ โอ้ยจัดการพี่ได้เลยครับพี่รอมานานแล้วโอ้ย
อย่าแอบดูสิคะ
โอเคโอเคแล้วเริ่มได้ยังอะ
ใกล้แล้วค่ะ
ไกลอะไรแล้วพี่ชักจะทนไม่ไหวแล้วเนี่ย
หนูรู้แล้วค่ะ
รู้อะไรอีกเราพี่ทนรอไม่ได้แล้ว โอ้ย
หนูไม่อยากแล้วค่ะ
เฮ้ยอะไรของหนูเนี่ย
สภาพจิตใจของผู้หญิงก็แบบนี้แหละค่ะมีขึ้นขึ้นลงลงตอนแรกก็อยากแต่ว่าตอนนี้หนูไม่อยากแล้วค่ะ
หนูพูดบ้าอะไรของหนูเนี่ยหนูจะขึ้นครึ่งลงอะไรก็เรื่องของหนูดิแต่ว่าของพี่เนี่ยมันขึ้นสุดแล้วนะเว้ย
เอาเป็นว่าลืมมันไปเถอะนะคะขอโทษด้วยนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอาริยามันทำให้อยากกระจากไปแบบนี้ได้ไงอาริยาโอ้ตายโอ้ลูกพี่เอ้ยพ่อ